สวัสดีครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ระดับมัธยมปลายบทที่ 2 ตรรกศาสตร์ สอนโดยสุนทรพิมเสน หัวข้อ 2.5 นะครับ รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันนะก็คือในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาว่ากันเรื่องการสมมูล นะครับ การสมมูลกันระหว่างประพจน์ 2 ประพจน์นะมันเป็นยังไงนะครับ โอเคนะก็ เข้าเรื่องเลยนะ เอาอย่างนี้ก่อนสมมูลคืออะไรก่อนนะประพจน์ที่สมมูลกันเนี่ยมันเป็นยังไง นะครับ รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันคือ อะไรครับอย่างนี้ครับคือ รูปแบบของประพจน์2รูปแบบใด จดเอาไว้ก่อนเดี๋ยวอธิบายให้นะ ข้อความอาจจะงงนิดนึงนะ ก็คือรูป แบบ นะ ของประพจน์ นะครับ2รูปแบบใด2เราจะสนใจ2รูปแบบนะ2รูปแบบ ใด นะ ที่มีค่าความจริงตรง2รูปแบบใดนะจดที่ มีค่า ความจริง นะครับ ตรงกันกรณีต่อกรณี ตรงกัน กรณี ต่อกรณี เป็นยังไงกรณีต่อกรณีเดี๋ยวมาว่ากัน นะครับ โดยสามารถใช้แทนกันได้ นะ โดยจะ นำไป ใช้แทน กันได้ ก็คือประพจน์2ประพจน์ที่มันสมมูลกันนะมันสามารถเอาไปใช้แทนกันได้เพราะมันจะมีค่าความจริงเนี่ยตรงกันเป๊ะเลย นะครับคือยังไงคืออย่างนี้นะเช่น นี้ งงใช่ไหมเดี๋ยวลองดูตัวอย่างนะเช่นเราอยากรู้ว่า P ถ้าประพจน์ P ถ้าแล้ว Q อันนี้หนึ่งประพจน์ นะ อีกประพจน์หนึ่ง คือประพจน์ P หรือ Q นะสมมติเรามีประพจน์2ประพจน์ นะนี้ข้อสังเกตระหว่างประพจน์2ประพจน์เนี่ยเมื่อเรานำ2ประพจน์เนี่ยไปหาค่าความจริงมันจะเกิดอะไรขึ้นลองมาดูนะ เราลองหาค่าความจริง แต่ละกรณี เช่นกรณีที่1กรณีที่1นะ กรณีที่1เช่นให้ P เนี่ยเป็นจริง แล้วก็ Q เนี่ย เป็นเท็จ สมมุติเป็นจริงทั้งคู่ก่อนนะ สมมุติ P เป็นจริง Q เป็นจริง แล้วประพจน์2ประพจน์นี้เกิดอะไรขึ้นครับมันจะให้ค่าความจริงเป็นอะไรเรามาดู อันนี้ประพจน์ที่1นะอีกอันหนึ่งอันนี้ประพจน์ที่2อันนี้เราลองดูถ้า P เป็นจริง Q เป็นจริงการเชื่อมด้วยถ้าแล้วให้ผลลัพธ์เป็นอะไรครับก็ให้ผลลัพธ์เป็นจริงจริงจริงเชื่อมด้วยถ้าแล้วได้จริงถูกไหม นี้มาประพจน์เนี้ยถ้า P เป็นจริงมีนิเสธก็จะกลายเป็นเท็จ Q เป็นจริงเท็จเชื่อมด้วยหรือกับจริงได้ผลลัพธ์ออกมาก็เป็นจริง หรือกรณีที่2กรณีที่2เราอาจจะให้ P เนี่ยเป็นจริงแล้ว Q เนี่ยเป็นเท็จเกิดอะไรขึ้นครับถ้า P เป็นจริง Q เป็นเท็จการเชื่อมด้วยถ้าแล้วหน้าจริงหลังเท็จได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเท็จ แล้วอย่างรูปแบบที่2และประพจน์ที่2เราลองมาดูถ้า P เป็นจริงเจอนิเสธด้านหน้ากลายเป็นเท็จถูกไหมแล้ว Q เป็นเท็จเท็จกับเท็จเชื่อมด้วยหรือก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นเท็จ เห็นอะไรไหมมันชักจะเหมือนกันแล้วเมื่อกี้จริงอันนี้ก็จริงด้วยพออันนี้เท็จอันนี้ก็เท็จด้วยแล้วลองดูกรณีอื่นดิ สมมติกรณีที่3ให้ P เป็นเท็จบ้างแล้วก็ Q เนี่ยเป็นจริง เกิดอะไรขึ้น P เป็นเท็จ Q เป็นจริงเท็จจริงเชื่อมด้วยถ้าแล้วก็ได้ออกมาเป็นจริง นะ P เป็นเท็จเท็จมี นิเสธด้านหน้าก็จะกลายเป็นจริงจริงเชื่อมด้วยหรือกับจริงได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นจริงชัวร์ๆ อ่ะกรณีที่4เดี๋ยวสรุปให้นะลองดูทีละกรณีกรณีที่4ก็อย่างเช่น ให้ P เป็น เท็จทั้งคู่ แล้วก็ Q ก็เป็นเท็จด้วย เกิดอะไรขึ้นถ้าเท็จทั้งคู่เท็จเท็จเชื่อมด้วยถ้าแล้วมันก็ได้ออกมาเป็นจริง ถูกไหม เท็จเท็จนะ P เป็นเท็จเท็จมีนิเสธก็กลายเป็นจริงจริงเชื่อมด้วยหรือกับเท็จก็ได้เป็นจริงนี้สิ่งที่เจอก็คืออะไรครับ ในแต่ละกรณีเนี่ย สังเกตนะค่าความจริงมันตรงกันหมดเลยครับ ตรงจริงจริงเหมือนกัน นะประพจน์ ซ้ายกับประพจน์ขวา มันให้ค่าความจริงตรงกันทุกกรณีเลยเห็นไหมจริงจริงกรณี2เท็จอันนี้ก็เท็จด้วยกรณี3จริงอันนี้ก็จริงด้วยกรณีที่4อันนี้จริงอันนี้ก็จริงด้วยทุกกรณีเลยเห็นไหมค่าความจริงมันตรงกันหมดเลย แบบนี้แหละเขาเรียกว่ารูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกัน แค่นี้แหละนะเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความสมมูล ของประพจน์เนี่ยมีอยู่แค่นี้ ได้นะไม่ยากนะครับ โอเค ประเด็นถัดมานะแล้วเราสามารถตรวจสอบว่ารูปแบบของประพจน์สองประพจน์เนี่ยมันสมมูลกันหรือไม่เราจะตรวจสอบยังไง นะ คลิปนี้ยังไม่พูดถึงวิธีการตรวจสอบเดี๋ยวการตรวจสอบประพจน์เรายกไปคลิปหน้าแล้วกันนะ ทีนี้บอกไว้ก่อนเลยตรงนี้ว่าการตรวจสอบ ประพจน์ที่สมมูลกันเนี่ยวิธีการตรวจสอบนะ มันมี2วิธี ตรวจสอบ สมมูล มันมี2วิธีวิธีที่1เราใช้ตารางค่าความจริง วิธีที่2ใช้สูตรได้ครับ เดี๋ยวจะสอนทั้ง2วิธีนั่นแหละนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปถัดไปเราลองมาดูวิธีการใช้ตารางค่าความจริงก่อนแล้วกันวิธีนี้ง่ายแต่ว่ามันยาวอะนะ เราไปทำข้อสอบสมมติก็พวกข้อสอบแข่งขันเลยเนี่ยไปนั่งวาดตารางอยู่ว่าไม่ทันนะไม่เสร็จนะงั้นมันจะมีวิธีหนึ่งก็คือใช้สูตรแต่ดูไปทั้ง2วิธีนั่นแหละนะ แต่ว่าก็แนะนำว่าให้ ใช้วิธีใช้สูตรให้คล่องนะแต่เดี๋ยวจะสอนทั้ง2วิธีนั่นแหละนะก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสรุป รูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันก็คือรูปแบบของประพจน์ที่มีค่าความจริงตรงกันทุกกรณีนั่นเองโอเคนะงั้นเดี๋ยว คลิปนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาดูการตรวจสอบ สมมูลกันนะครับ